คำตอบของหนุ่มต้นหลังถูกถามเรื่องมีแฟนใหม่ค่ะ กลับมารวมตัวกันอีกครั้งสำหรับแก๊งเฟอร์บี้ออกมาทัวร์กันยกแก๊งเลยแหละค่ะ พร้อมกับแท็กทีมแฟนๆมากันเป็นคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นสาวมิวก็ควงไฮโซเซนไป ทางด้านสาวแต้วเองก็ควงแฟนใหม่ไปอย่างทางด้านไฮโซไนทางด้านสาวแมทภีรนีย์เองก็ควงหวานใจอย่างสงกรานต์ไป และทางด้านสาวมิ้นท์ชลิดาก็ควงหนุ่มภูผาไปแล้วค่ะ เหลือแต่เพียงทางด้านสาวเต้ยจรินพร ที่ไปแบบเดี่ยวๆแต่ก็แฮปปี้กับกลุ่มเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ และงานนี้ทางด้านสาวแต้วณฐพรเองก็เช็คอินทะเลภูเก็ตพร้อมเพื่อนๆนางเอกแก๊งเฟอร์บี้ทริปนี้เป็นทริปพิเศษสุดๆอีกครั้งเพราะว่ามีไฮโซไนหวานใจคนสนิทไปด้วย บอกได้เลยว่าทะเลภูเก็ตนั้นต้องกลายเป็นน้ำเชื่อมเลยล่ะค่ะ และสำหรับทางด้านสาวแต้วนั้นน่าจะเป็นคู่ที่ถูกจับตามองมากที่สุดละค่ะ เพราะว่าเป็นคู่รักแบบป้ายแดงเลยทีเดียว เริ่มเปิดตัวกันอย่างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนล่าสุดกับทริปนี้ สาวแต้วเธอก็ขอเกี่ยวก้อยไฮโซไนมาทะเลภูเก็ตกันแบบสนุกสนานกับแก๊งเพื่อนๆ โดยมีภาพคู่ออกมาให้ได้เห็นกันด้วยล่ะค่ะ เป็นการผ่อนคลายระหว่างนวดแผนไทย แม้จะไม่ได้เห็นคู่นี้เขาหวานกันบ่อยนัก แต่สัมผัสได้ถึงความหวานของทั้งคู่ ที่ทำน้ำทะเลภูเก็ตเขาจืดจางกลายเป็นน้ำเชื่อมเลยล่ะค่ะ และงานนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีกั๊กมีภาพหวานออกมาให้ได้เห็นกันหลายช็อต ทั้งที่ไฮโซไนเป็นคนโพสต์เอง ผ่านทาง ไอ จี Story ช็อตที่ถ่ายให้เห็นหลังของสาวแต้วตอนที่พายเรือชมวิวกัน หรือแม้จะเป็นช็อตหวานกลางทะเลที่สาวแต้วเธออยู่ในชุดว่ายน้ำวันพีซยืนโพสท่าอยู่บนเรือค่ะ ซึ่งสาวแมทเองเธอก็โพสต์ ไอ จี Story เช่นเดียวกัน งานนี้ภาพหวานก็ตามมาด้วยดราม่าเบาๆ กับการเปิดตัวชัดเจนของแต้วและไฮโซไนเหมือนเช่นทุกครั้งนั่นแหละค่ะ เพราะมีชาวเน็ตอีกจำนวนมากที่ยังไม่ move on กับความรักครั้งเก่าของสาวแต้ว หลังจากที่นางเอกสาวแต้วณฐพรเองโพสต์รูปคู่กับหนุ่มคนสนิทอย่างนายประนายที่ไปเที่ยวทะเลจังหวัดภูเก็ตด้วยกันทำเอาชาวเน็ตรวมถึงคนในวงการบันเทิงต่างเข้าไปคอมเมนต์แซวว่าเปิดตัวแล้วหรือเปล่า แต่ก็ยังมีชาวเน็ตบางส่วนนั่นแหละค่ะ ที่ยังรู้สึกว่าเธอ move on เร็วไปหรือเปล่าจ๊ะ บางก็สงสารอดีตแฟนหนุ่มบ้าง จึงแห่เข้าไปเม้นแซะเป็นจำนวนมาก แต่สาวแต้วเธอก็เมินนะจ๊ะ ลงรูปสวมชุดบิกินี่ พร้อมรูปคู่กับหนุ่มในแบบรัวๆค่ะ ในด้านแฟนคลับที่เห็นการเปิดตัวของสาวแต้วก็เข้าไปสอบถามที่หนุ่มต้น ที่กำลังไลฟ์อยู่พอดี มีแฟนใหม่หรือยัง งานนี้ดีเจหนุ่มรูปหล่อตอบไปยิ้มไปค่ะว่า ยังครับไม่รีบ แม่ทำเอาสาวๆที่หมายปองหนุ่มต้นเตรียมเฮและก็เตรียมกรอกใบสมัครกันยาวเป็นหางว่าวเลยละค่ะ คงต้องรอชมกันว่าสาวคนไหนที่จะมาดามอกดามใจให้หนุ่มต้นเขา move on ได้เร็วๆบ้างค่ะ